คุณเจ้าภาพมากๆนะคะ อยากขอสัมภาษณ์พี่สาวนาคว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง วันนี้ทีมงานหมอน้ำตาลหมอแม็กทำขวัญเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ทีมงานทำถึงมาก แล้วก็หมอทำให้ทุกคนแบบมีทั้งน้ำตา แล้วก็มีทั้งรอยยิ้ม ก็ เออมันได้ครบทุกอย่างที่เรา มันเกินความคาดหมายที่เราคิดไว้จริง ๆ ค่ะ แล้วก็ดีดีมากดีจริง ๆ แล้วก็สมกับการที่ตั้งใจรอจริง ๆ คุ้มค่า
คุ้มค่า
แนะนำแล้วก็บอกต่อขออยากให้ทุกงานถ้าได้มีอ่ะน่าจะประทับใจมากๆ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริง ๆ นะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณเจ้าภาพมากๆเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฝากทีมงานหมอน้ำตาลหมอแม็กไว้ด้วยนะคะเผื่อใครสนใจญาติๆเงี้ย
แน่นอนค่ะ แต่ป่านนี้งานเยอะแล้วมั้ง
<laughs> ยังได้เรื่อยๆค่ะมาได้เรื่อย
ได้ค่ะยังไงเดี๋ยวบวชลูกก็เชิญแน่นอนรับรอง
ๆ อ๋อมีลูกชายเหรอ
มีลูกชายค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ ยังไงขอบคุณนะคะบวชลูกยังไงเจอแน่นอน
ขอบคุณค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้อยากสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยเดี๋ยวนะคุณแม่มองกล้อง วันนี้อยากขอสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยว่าวันนี้ความรู้สึกการทำขวัญนาคทีมงานหมอน้ำตาลกับหมอแม็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกคุณแม่
ได้ค่ะได้ค่ะ ดีใจมาก ภูมิใจมาก อยากได้หมอน้ำตาลมาตั้งนานแล้ว เป็นความภูมิใจและดีใจและปลื้มปิติมาก รู้สึกดีและภูมิใจที่สุด
พิธีการเป็นยังไงบ้าง ความสนุกความซาบซึ้งความอะไรเงี้ย
คือ ไม่เคยเห็นที่แบบว่าเคยไปทำขวัญนาคแต่ไม่เคยเห็นที่แบบผูกข้อมือเหมือนบ้านนอกเราเป็นคนบ้านนอกเราชอบ
ผูกข้อมือ อ๋อ อ๋อ คุณแม่เป็นคนจังหวัดอะไรคะเนี่ย
ยโส
อ๋อ
มีพิธีผูกแขนแต่ที่อื่นเขาไม่มีเขาทำบายศรีเสร็จแล้วเขาก็ไม่มีพิธีผูกข้อต่อแขนก็คือรู้สึกดีมากภูมิใจ
อืม อ๋อ อืมประทับใจอยู่เนาะแม่เนาะ
ประทับใจมากๆ <laughs> ฝาก
อืม ยังไงก็ฝากทีมงานหมอน้ำตาลหมอแม็กด้วยนะเผื่อใครสนใจอะไร
ค่ะค่ะค่ะฝากใครสนใจก็ติดต่อได้
<laughs> โอเค
ดีมากๆ <laughs> ประทับใจมากค่ะ
ดีมากๆใช่ไหมคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สัมภาษณ์นาคหน่อยว่าวันนี้ทีมงานหมอน้ำตาลหมอแม็กทำขวัญนาคเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของนาคเป็นไงบ้าง
โอ้ย ดีมากเลยครับเออ
ดีมากเลยใช่ไหม
รู้สึกว่าเขาเต็มที่มากเลย
เต็มที่มากเลยใช่ไหมทำถึงไหม
ใช่ใช่ เออเออพูดแต่ละอย่างแล้วก็อินไปกับสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำทำดีมากผมชอบมากเลยครับ
อืม ชอบมากเลยนะ
รู้สึกว่าเออเลือกมาได้ดี
เรื่องมาได้
เพราะเขาทำเก่งเขาเก่งเก่งทุกคนเลยทุกคนทำหน้าที่แต่ละคนดีมากเลยครับ
อืม ดีมากเลยใช่ไหม
ใช่
ก็ยังไงฝากทีมงานหมอตาลหมอแม็กด้วยนะเผื่อใครสนใจอย่างเงี้ย
เก่งมากจริง ได้ครับ ครับผม ได้ครับเก่งมากเก่งมากจริงๆ
เก่งมากนะ
ครับผมขอบคุณนะครับทุกคนที่เต็มที่เลย
<laughs> เลือก เต็มที่เลยนะ
ครับผม
แล้วก็ จองมานานยังหาเห็นน้ำตาลจากช่องทางไหน
มันเป็นทางบ้านหาครับทางบ้านหาไม่แน่ใจว่าเห็นจากช่องทางไหนแต่ว่าเขาไปหามาน่าจะอาจจะเป็น
เห็นจาก TikTok อื ม
TikTok นะครับ
TikTok นะ
ใช่
ก็คือดูไว้นานแล้วป่ะดู
ใช่น่าดูไว้นานแล้วครับนานแล้ว
อืมอืม
ใช่ครับผมก็เลือกหลายๆก็โดนใจเจ้านี้ได้ก็ดีใจที่เป็นเจ้านี้เพราะว่าเต็มที่สุดๆไปเลยชอบมาก
อืมชอบมากนะ
ครับผม
ก็ยังไงฝากทีมงานหมอน้ำตาลหมอแม็กไว้ด้วยวันนี้ขอบคุณนาคมากนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณครอบครัวของนาคทุกๆคนด้วย
ครับผม ครับผม ขอบคุณพวกพี่ๆเหมือนกันครับผม
ขอบคุณค่ะ โอเค <chuckles>
ภูมิใจมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>